สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ เซิร์ฟเวอร์ Minecraft AMD นะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาทำการ ไอ้นั่น อะไรนะโชว์ Texture Pack นะครับ ที่ผมทำระหว่างตอนที่ผม ว่างๆ รอ map Minecraft เปิดนะครับ Minecraft Server AMD เปิด เป็น Texture Pack ที่ผมเอามาแก้ไขนะครับ โดยที่มี ต้นฉบับมาจาก Mac Park Mac Park และก็ DokuCraft นะครับ อ่า ลองไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ทำเอาไว้ทำให้คนที่อยู่ในเซิร์ฟลื่นขึ้นนะครับ หมดสร้างสรรค์เวอร์เวอร์ อ่า อันนี้แล้วกันนะครับ อ่า จะเป็นอย่างนี้นะครับ ของทุกอย่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ดวงอาทิตย์ผมก็แก้ไขให้แล้วนะครับ เป็นอย่างนั้น นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ ก็จะมีปัญหาเรื่องเข็มทิศกับ นี่นะครับ นาฬิกานะครับ ที่จะ ใช้ไม่ได้นะครับ กำลังจะแก้ไขอยู่นะครับ อ่า มันเป็น เดี๋ยวผมถ้าใช้ได้แล้วผมจะบอกนะครับ นี่เข็มทิศยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ขอแก้ไขอีกเยอะนะครับเนี่ย อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า เซิร์ฟนี้ เอ้ย ไม่ใช่ Texture Pack นี้ก็ จะมีข้อดีคือ คนที่คอมกากนะครับ เล่นแล้วจะลื่นขึ้นนะครับ อ่า จะมีข้อดีเยอะนะครับ สำหรับ อันนี้ก็จะเป็น game mode จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว ลองไปดูแบบธรรมดากันนะครับ แบบที่ไม่ใช่ game mode นะครับ คนเดียวนะครับ เอาชีวิตรอดนะครับ เฮ้ย นี่เลยเหรอ เอ้ย เอาเบะ เอ้ย ไอเบะ ไอเบะ โอ้ โน นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นแถบพลังนะครับ กับที่เก็บเวลนะครับ ดูนะครับ อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่า ทุกอย่างก็จะถูกทำขึ้นมาให้เป็นของโดคุคราฟนะครับ โดยที่มีบล็อกทุกอย่าง เป็นของ แบ็คแพ็คนะครับ อ่า วันนี้ก็จะมีมาให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็จะมาโชว์เพียงเท่านี้ สำหรับใครสนใจนะครับ ก็รอผมพัฒนาเสร็จก่อนนะครับ แล้วผมจะแจกอีกทีนะครับ แจกตัวทดลองเล่นไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ